ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อทางแม่ FC ทุกๆคนเนาะที่ติดตามไอายพามีและก็น้องลาตี้ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางแม่ๆหลายๆและก็น้องลาตี้ก็ต้องขอผากซองน้องลาตี้ในเด้อ น้องลาตี้สาวลาวแม่พี่น้องฝากไปกดไลค์กดแชร์ให้น้องลาตี้เพื่อเป็นกำลังใจในเฮ็ดคลิปต่อไปพ่อแม่พี่น้องน้องลาตี้พี่ว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ สบายดี
สวัสดีโดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มานั่งอยู่หน้าบ้านหน้าเฮือนเนาะน้องเนาะ
โดย
ก็มื้อนี้พี่น้องเอ้ยก็อยากมีแนวเว้าน้อยหนึงเนาะก็อยากฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
คือมื้อน้องลาตีเพิ่นก็ได้มีโอกาสพี่น้องเอ้ยเนาะน้องเนาะ
โดย
ได้เปิดช่องใหม่พี่น้องเอ้ยก็คือน้องลาตีเพิ่นก็อยากมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองเนาะน้องเนาะ
โดย
ก็คือมีทางแม่ใจดีเพิ่นได้
ฮะ
ก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้เนาะน้องเนาะก็เพิ่นก็มีความใฝ่ฝันว่าอยากเฮ็ด
โดย
YouTube เนาะน้องเนาะ
โดย
โดยตอนนี้ก็ใส่ให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนี่ยเนาะช่อง YouTube น้องลาตีเนาะ โดย เอาแสงขึ้นในเด้อเนาะเพราะว่าตอนนี้คนติดตามน้องลาตีเพิ่นก็ยังบ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะน้องเนาะ
โดย
ก็แบบชีวิตประจำวันน้องลาตีแบบถ่ายยังลง
การถ่ายไปทุกอย่างแบบชีวิตประจำวัน
โอ้กินนั่นกินนี่เนาะเฮ็ดหันเฮ็ดนี่พี่น้องเอ้ยทางน้องลาตีเพิ่นก็บ่ได้ออกไปข้างนอกดอกเนาะเพิ่นก็ถ่ายแต่น้ำเพื่อนน้ำซานพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
ใส่น้องเข้าไปเบิ่งดู
กำลังเปิด เน็ตซะ
ก็คือน้องลาตีเพิ่นก็ได้โทรศัพท์แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือแบบบ่เคยได้บ่น้อง
โดย โดยบ่เคยได้ โดยแบบบ่เคยได้ถ้าเพิ่นบ่ช่วยเข้ามากะทรงสิบ่มีในมื้อนี้
โดยก็คือความใฝ่ฝันมานานบ่น้อง
โดย โดยแบบหาเฮ็ดเวียกทุกอย่างก็บ่ได้
โดยมื้อนี้ก็เพิ่นได้ตั้งช่อง YouTube เนาะพี่น้องเนาะสร้างช่อง YouTube ขึ้นมาพี่น้องกับแม่ๆหลายท่านเพิ่นก็ยังหาบ่เห็นเนาะน้องเนาะใส่ให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งแน่เนาะ
โดย
แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ นี่แหละ ช่องน้องลาตีเนาะพี่น้องเนาะ เฮาใช้เบิ่ง น้องลาตีสาวลาวพี่น้องเอ้ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพิ่นแหน่เด้อเนาะเป็นกำลังใจให้เพิ่นเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยตอนนี้คนติดตามเพิ่นก็173คนพี่น้องเนาะชั่วโมงก็ยังบ่ผ่านคนติดตามก็ยังบ่ผ่านพี่น้องเอ้ย จังใดก็สู้ต่อไปเนาะน้องเนาะ
โดย
เป็นกำลังใจให้เพิ่นหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดคลิปเพิ่นน้องเพิ่นก็คือความใฝ่ฝันอยากเฮ็ด YouTube เนาะพี่น้องเนาะ
โดย
ถ้าว่าผ่านกดแล้วก็แบบว่าอยากมีรายได้แบบใส่จ่ายในครอบครัวเนาะน้องเนาะ
โดย
โดยอยากเลี้ยงแม่เฒ่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย จังไดก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นคือเก่าแหละเนาะ มื้อนี้ไปใส่น้องมื้อนี้
มื้อนี้บ่
โดย
<laughs> กามาแต่ล้างถ้วยตอนเช้าแล้วกาค้นพื้นออก
ค้นพื้นออกเนาะ
กะตัดกับอ้ายหั่นแหละ
โดย
แบบว่าคนออกมาหอดนอกแล้วกะอันคนเอามาตัดมาบ้าน
โดย แต่ว่ามื้อเฮาที่เฮาไปซื้อไผ่น้องลาตี้นะพี่น้องเอ้ย ก็คือเพิ่นไปตัดอันหน้าเฮือนนี่เนาะน้องเนาะ
โดยแบบใกล้ๆ
แม่น พี่น้องเอ้ย
กะสิ้นแล้วแบบเคยอยู่น้ำป่าน้ำดงมาแต่เก่าเนาะก็ใกล้ๆหนึ่งบ่
โดย นั่นแหละ ก็มีแม่ๆ อัน
ไปอัน
โดย
เลิกอีหลีน้องก็ลาตี้ก็บ่ได้เคยไปดอก
โดย ก็คือแบบแม่ๆ เพิ่นก็เป็นห่วงแบบว่าบ่ให้น้องลาตี้เข้าไปตัดคนเดียว แต่ก็
โดย ก็ต้องขอขอบคุณ ขอบคุณทางแม่เพิ่นเป็นห่วงเนาะ
โดย ก็เฮาก็บ่ได้ให้น้องไปตัดดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ไปตัดนำกัน ก็คือมื้อนั้นนะน้องพามีก็บ่ได้บอกเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
บ่ได้บอกให้เพิ่นเข้าไปตัดได้ ก็คือเฮาน่ะไปซื้อโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย น้องเพิ่นมาล้างถ้วย ก็คือเพิ่นไปตัดถ่าอ้ายมาพี่น้อง ก็มื้อนั้นก็เซอร์ไพรส์แบบดีใจแฮงบ่น้อง
โดย ดีใจหลาย
มื้อนั้นก็จนไห้เนาะ แบบน้องพามีก็แบบน้ำตาไหลพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องลาตี้ก็แบบไห้แบบตื่นเต้นบ่ทีแรกที่ได้นะ
โดย เพราะว่าดีใจหลายๆ ดีใจสุดๆ เลย
บ่คิดบ่ฝันเนาะว่าเพิ่นสิซื้อให้
โดย ก็บ่เคยคิด แบบว่าอยากได้แต่ละเทื่อก็โฮมเงินก็บ่ได้
โดย
ก็แบบกะซื้อหมากเผ็ดแป้งนัวเนาะ กะเงินส่ำนั้นไปล้างถ้วยนำเพิ่นก็ได้ 20,000
โดย ใช้จ่ายในครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเฮาฮู้ๆ กันหั้นแหละ ยุคสมัยนี้มีหยังกะแพงพี่น้องเอ้ย อันนั้นนี่นะแพงพี่น้อง แต่ว่าค่าแฮงนี่ถูกเนาะน้องเนาะ
โดย
เมิดมื้อน้องลาตี้เพิ่นไปล้างจาน บ่แม่นเมิดมื้อดอกพี่น้อง คาบเช้าแต่ 5 โมงเช้าประมาณ 8-9 โมง
โดย
กลางเว็นนี่กะ
เฮ็ดทุกอย่างแล้วแล้วก็มา
โดย ทุกอย่างบ่น้อง
โดย แบบทุกอย่าง มีล้างถ้วยแล้วก็ปัด
ปัดกวาดนี่บ่
ปัดกวาด โดย
โอ้ โดย โดย พี่น้องเอ้ย ถือว่าเฮ็ดทุกอย่างเนาะน้องเนาะ
โดย
บัดมาแต่ล้างถ้วยล้างจานพี่น้องเอ้ย ก็คือมาตัดไม้ซอยอ้าย
โดย
คือหลักๆ แหละพี่น้องเอ้ย อาชีพเฮาก็เฮ็ดถ่านเนาะน้องเนาะ
โดย
ที่แม่เฒ่าเลี้ยงมาพาใหญ่ก็ใหญ่ด้วยถ่านพี่น้องเอ้ย บ่มีแบบอาชีพอื่นเสริมเลย จากว่าเด็กน้อยเนาะน้องเนาะ
โดย
แบบบ่เคยมีหยังพี่น้องเอ้ย คันอดคันหิวพี่น้องเนาะ บ่มีหยังจักดีพี่น้องเอ้ยเนาะ พวกเฮาสองอ้ายน้องก็คือสู้ซนกันมาฮอดปัจจุบันนี้พี่น้องเอ้ย ก็ใหญ่มากับนำถ่านเนาะน้องเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย ก็สุดๆ แหละชีวิตน้องพามีก็คือเฮาได้เว้าผ่านมาแหละเนาะพี่น้องเนาะ โดยตอนนี้ก็เฮ็ด YouTube ไปนำหั้นแหละ น้องพามีก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็อยากมาฝากช่องน้องลาตี้หั้นแหละเนาะน้องเนาะ
โดย
เพิ่นก็ได้เฮ็ด YouTube ความใฝ่ฝันเพิ่นแบบมักพี่น้องเอ้ย การเว้าการจากะมือใหม่เนาะน้องเนาะ
โดย กะถ้าน้องลาตี้เว้าผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะ แบบน้องลาตี้กะเว้าบ่ค่อยเก่งดอก
โดย โดย
แบบบ่มีหมู่เว้ากะเว้าไปอันแบบบ่เป็นปานใด
โดย
โดยก็ต้องขอโทษหลายๆ ถ้าน้องลาตี้เว้าผิดเนาะ
แต่ว่าตัดคลิปนี่พอเป็นแน่บ่เดี๋ยวนี้นะ
โดยกะ <laughs> เป็นน้อยหนึ่ง
แต่ว่าตัดคลิปตัดหยังเวลาเพิ่นถ่ายเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเรื่องแบบบางเทื่อบางท่านเพิ่นก็อยากทักมาหาน้องลาตี้แต่ว่าย่านน้องลาตี้เพิ่นอ่านบ่เป็นพออ่านได้บ่
โดยกะบ่ค่อยได้ปานใดกะย้านแบบเพิ่นกะ <laughs> แบบน้องเรียนแล้วน้องลาตี้แบบเพิ่นอำโตน้องเป็นก็เป็นหั้นนะโตบ่เป็นก็บ่เป็นกะ
โดย
แบบส่งเสียงเอาก็ได้ โดย
แต่ส่วนมากก็พอได้อยู่เนาะน้องเนาะ
แบบบางทีแบบเขียนมาโดยเพราะว่าน้องลาตี้อ่านบ่เป็นน้องลาตี้บ่ได้ตอบว่าน้องลาตี้คุย
บ่แม่นเนาะเพราะว่าน้องลาตี้บ่เป็น
โดยบ่แม่น โดย
อันนี้ก็คือพวกเฮาอะบ่ได้เฮียนพี่น้องเอ้ย
โดย
น้องพามีก็พอได้เฮียนในเดือนหนึ่งพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าบ่ได้เฮียนดอกเฮียนเดือนหนึ่งบ้านเฮาก็สิเอิ้นอนุบาลหรือว่าห้องปอเกียมเนาะพี่น้องเนาะก็ด้วยความว่าครอบครัวเฮามันบ่อันสมบูรณ์พี่น้องเนาะก็คือบ่มีแบบขาดเสาหลักของครอบครัวหั้นนะพี่น้องแบบเฮาก็อยู่กับแม่ตู้เนาะน้องเนาะก็เลยว่าบ่มีเงิน
โดย โดย โดย
หำเงินเฮียนพี่น้องเอ้ยก็เลยว่าแบบ เป็นกะเบิ่งน้ำหมู่เนาะน้องเนาะ
โดย
ก็คือทางน้องสาวนี่กะ เบิ่งในพี่น้องเอ้ยแบบคำมาเลยถามอ้ายถามแม่เฒ่าเนาะ
โดย
บางเทื่อก็เบิ่งน้ำโทรศัพท์
แบบถ้าอันแม่เฒ่าเพิ่นเห็นหุ่งอิหยังเพิ่นก็พอเป็น้แบบ
โอ เพิ่นเป็นเนาะแม่ตู้เฮา
โดยเพิ่นเป็น
แม่ตู้น้องพามีก็คือเพิ่นเป็นได้
แบบแต่เก่ากะบ้านเพิ่นเป็นบ้านนอกเนาะกะแบบ
โดย
เรียนแบบบ้านนอกหั้นแหละก็เป็นส่ำนั้น
แม่นเพราะว่าเพิ่น
ถ้าภาษาไทยอิหยังเพิ่นก็บ่ฮู้ถามเพิ่นก็
บ่เพิ่นบ่เก่งเนาะ
โดยบ่เป็น
แต่ว่าภาษาลาวนี่บ่ตัวเพิ่นได้แม่ตู้น้องพามีพี่น้อง
โดยเป็นเบิด
<laughs> โดยนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็บ่มีหยังหลายเนาะก็มาโอมาลม
โดย
ให้พี่ให้น้อง บางท่านเพิ่นก็ถามเข้ามาหลายน้องลาตีเอ้ยว่าน้องลาตีเปิดช่องคือยังบ่เห็นเพิ่นว่าเนาะ
โดย
ก็ช่องใหม่พี่น้องเอ้ยแบบ
โดย
เอาคลิปลงแต่มันก็บ่เด้งขึ้นเนาะน้องเนาะแบบยังบ่มีคนเบิ่งหลายพี่น้องเอ้ย
โดย
จังใดกะ เป็นกำลังใจให้พวกเฮาคือเก่าอะไรเนาะ สองพี่น้องพี่น้องเอ้ยสู่ชีวิต แต่ว่าน้องพามีตอนนี้นะพี่น้องเอ้ยก็คือผ่านเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเอ้ยเรื่อง YouTube เนาะ ยังแต่น้องธงเพิ่นยังบ่ได้บ่น้องลาตี
โดยยังบ่ได้ใบพิณ
โอ้ยังบ่ได้ใบพินกะรอพี่น้องเอ้ยทางบ่าวเท่ก็ได้แล้วแม่บุญมากก็ได้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
แต่ว่าน้องธงนี่ฮะแบบเพิ่นหากระส่งแบบคำขอรหัสพินไปน้องลาตีเอ้ย
โดย
อีกบ่ดนพี่น้องเนาะรอรุ่นรอชมถ้าว่าน้องธงรหัสพินออกมือใดกะพวกเฮาก็สิอัดคลิปให้แม่ๆ FC ได้เบิ่งแหละเนาะลาตีเนาะ
โดย
แต่ว่าน้องลาตีเนี่ยก็นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็เอาใจซอยน้องเพิ่นบ่ฮู้ว่ายามใดพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็มีแต่แม่ๆเบิ่งให้พวกเฮาเนาะน้องเนาะ
โดย
โดย โอ้ยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็นั่งหน้าบ้านหน้าเฮือน คือได้เสื้องามแท้น้องนี่นะ
อ่า แบบแม่เพิ่นผากมาแต่พังไทย
โอ้เพิ่นฝากมาพี่น้องเนาะเสื้อนี่พอดีงามใส่ลองยืนให้อ้ายเบิ่งดูแบบยืนให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่
โดย โดย
<laughs> ยับออกไปพูดหน่อยๆหนึง ใส่ เออ หมุนดู โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นได้เสื้องามน้องลาตีนะ ได้เสื้อใหม่งามปันยังมันนี่สุดบ่เพิ่นเอิ้นนี่นะ
โดย
ถ้าเฮาซื้อนี่ก็แพงเติบได้เนาะน้องเนาะ
โดยน้องลาตี้กะบ่เคยใส่สูทจักเทื่อ
บ่เคยใส่บ่แบบนี้นะ
โดยบ่เคยใส่เพราะว่าอยู่บ้านเฮาก็แพง
โอ้ แพงเนาะ
โดย
ราคานี่ก็มีแต่200-300พี่น้องเอ้ยบ้านเฮาเครื่องแพงได้
โดย
โดยน้องเอ้ยก็มีแต่มันเอาคลิปลงหั่นแหละเนาะ
โดย
ถ่ายคือแม่ๆเพิ่นบอกถ่ายแม่ตู้แหละ
โดย
ทำเพื่อน้ำซานเฮาเพิ่นก็แนะนำมาหลายทานอยู่น้องเอ้ยเพราะว่าคันแม่นสิให้น้องลาตีออกไปถ่ายข้างนอกน้ำไอ้พามีกะ บ่ยันบ่มีไผอยู่นำแม่ตู้เนาะน้องเนาะถ่าย
โดยก็แบบเลยถ่าย
ในเฮือนเฮา
โดยอยู่เรือนตัวเอง
โดยเก็บถ่านเก็บหยังก็ถ่ายลงหั่นแหละน้องเอ้ยแม่ๆเพิ่นก็เบิ่งให้
โดย แบบอยากไปทางอื่นก็แบบได้ไปเบิดมื้อก็ย้านบ่มีไผอยู่นำยายเพิ่นก็
อยู่เนาะ แม่นแม่นเนาะพี่น้อง
ถ่ายแถวบ้านแถวเรือน
โดย นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องลาตีคือเก่าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาสิให้เบิ่ง สื่อช่อง YouTube เพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะให้เบิ่งอีกสุดท้ายพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้เบิ่งก่อนเนาะตอนนี้มันขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะน้อง
โดย
ตอนนี้แบบคนหานี่คือเห็นเลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละเนาะ น้องลาตีสาวลาวพี่น้องเอ้ยก็จังใดก็ ไปกดไลค์กดแชร์เพิ่นให้เด้อพี่น้องเอ้ยมือใหม่หัด อัดคลิปเนาะพี่น้องเนาะแบบเพิ่นเว้าผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย
โดย
โดยจากคลิปนี้น้องลาตี้ก็ฝากขอบบุญขอบคุณแม่เพิ่นผู้เพิ่นซื้อโทรศัพท์ให้เจ้าเนาะน้องเนาะเอาเว้าในนี่แหละ
โดยสาธุแม่อาที่ถือโทรศัพท์ให้ลูกก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ แม่ให้มาสามีก็ขอให้กลับคืนไปหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุ
แล้วก็ฝากน้องลาตี้ขอบบุญขอบคุณแม่แม่ FC แล้วก็ฝากช่องให้เพิ่นเข้ามาติดตามเนาะน้องเนาะ
โดยก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อทางแม่ FC ทุกๆคนเนาะที่ติดตามไอายพามีและก็น้องลาตี้ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางแม่ๆหลายๆและก็น้องลาตี้ก็ต้องขอผากซองน้องลาตี้ในเด้อ น้องลาตี้สาวลาวแม่พี่น้องฝากไปกดไลค์กดแชร์ให้น้องลาตี้เพื่อเป็นกำลังใจในเหตุคลิปต่อไปพ่อแม่พี่น้องน้องลาตี้พี่ว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ <laughs> น้องลาตี้กะเว่ากับบ่ค่อยเก่งพ่อแม่พี่น้อง จากคลิปนี้น้องลาตี้กะสบายดี
โดยอ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะคอยคำลงแรงแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่ะจากคลิปนี้พี่น้องเอ้ยน้องพามีกับน้องลาตี้ก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดีสบายดี
โดย โดย